นี่ครับผมจะมาดูถั่วครับ ถั่วเราไม่ต้องปลูกเยอะครับ ประมาณ5-6 ต้นก็พอครับ มันจะขยายกิ่งของมันไปเองดาวเรืองครับ
ดอกดาวเรืองเนาะ
เราจะตัดไปบูชาพระก็ได้ครับ
เห็นไหมเห็นไหมมะเขือครับกำลังออกช่อดอกครับ คุณลุงครับ มีเยอะแยะเลยแต่วันนี้นะครับ คุณลุงขอฝากนะครับ ให้ติดตามเนาะดูผลงาน
ขอฝากให้ ลูกหลาน ปลูกให้ครบครับพริก
พริกมะเขือแตง
มะเขือแตง ถั่ว ตะไคร้ใบมะอันตะไคร้แล้วก็ ไอ้ตะเภาครับ
ครับ
เราไม่ต้องไปซื้อเขา
สวัสดีครับวันนี้จะพาท่านผู้ชม มาชมเกษตรพอเพียงนะครับ กินได้ทั้งปีไม่มีขาดนะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ การกระ ตะเตรียมดินนะครับ มากับคุณลุงครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงจะพาทำนะครับ
ครับขั้นแรกครับ ไม่อันมันหาง่ายๆครับใบไม้ เราเอาใส่ก่อนครับ ครับใบไม้ใส่ ก็ตามด้วยขี้ไก่ครับ ตามด้วยขี้ไก่ด้วยขี้ควายก็ได้ครับ
ตามขั้นตอนนะครับ
ครับแล้วก็เอาดินโรยครับ
เอาดินโรยนะครับ กี่กำมือครับ
ก็ใส่พอประมาณครับ
พอประมาณเนาะ ปลูกใส่กระถางนะครับ
นี่เศรษฐกิจพอเพียงครับก็ตามด้วยน้ำครับ
ปลูก ตามด้วยน้ำหมักเลยครับ แบบง่ายเลย
อุปกรณ์เราจะหาอะไรก็ได้เป็นถังสีถังอะไรก็ได้ครับ
ของ เก่าๆ
ครับแล้วก็ เตรียมหมักไว้แล้วก็
หมักกี่วันครับคุณลุง
เอาเม็ด หมักไว้อย่างนี้ก็ประมาณ 2-3 วันครับ
หมัก 2-3 วัน
ครับแล้วก็เตรียมเม็ดมันจะมาเตรียมพันธุ์จะมาใส่นี่ครับพริกครับ พริกกำลังเตรียมจะใส่ครับนี่ กำลังขึ้นครับ ให้มันขึ้นพอประมาณก่อนครับก็เอามาลงตรงนี้ ครับแล้วปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีไม่ต้องใช้ครับ ปุ๋ยหมักดีที่สุดครับ
หมักอะไรครับ
นี่ปุ๋ยธรรมชาติครับ
<laughs> ธรรมชาติจากอะไรครับ
จากปุ๋ยคนเราดีที่สุดครับ
ดีที่สุดเนาะทำยังไงครับ
ปุ๋ยคนเราเนี่ยมันจะออกจากร่างกายเราเองครับ ก่อนจะใส่นะครับ ต้องผสมน้ำ
ปุ๋ยอะไรครับต้องบอกครับก่อนต้องบอกก่อน
นี่ปุ๋ยจาก มนุษย์ของเราครับคือเยี่ยวครับ
เยี่ยวเยี่ยวนะครับขออภัยนะครับ ภาษาบ้านเราเรียกว่าเยี่ยวนะครับ
มัน มีพิษมีภัยครับนั่นไม่อันตรายต่อร่างกายครับ เพราะปุ๋ยตัวนี้มันสามารถ หลายอย่างครับ แล้วก็ก่อนจะมันโตนะประมาณนี้ครับนี่ ก็ผสมน้ำ ประมาณถ้าใส่ ขันหนึ่งก็ผสมน้ำ3 ขันหรือ4 ขันครับ ละลายก็
ขันแบบนี้ขันแบบนี้เนาะ
ครับผม
ขันแบบนี้เนาะ
ครับใส่ลงไปพอประมาณแล้วก็น้ำผสม
ก็ลดเลย
แล้วก็ ลดเลยครับ มันจะงามอย่างนี้ครับ
งามแบบนี้เลย
ไม่ต้องรังเกียจมันครับนี่ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีครับ
เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยนะครับคุณลุง
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผมปลูกของไว้นะครับ
ไปดูอีกนะครับ
นี่ครับผมจะมาดูถั่วครับถั่วเราไม่ต้องปลูกเยอะครับประมาณ 5-6 ต้นก็พอครับ มันจะขยายกิ่งของมันไปเอง ปลูก นี่ปลูกนะครับเขาใช้เยี่ยว
เหมือนกันเลย
ครับรถ
เตรียมดินเหมือนกันนะลุงคุณลุงเนาะ
เอาใบไม้ใส่ไว้ก่อนแล้วก็
อ่า
เอาก็มีขี้ควายขี้วัวใส่ก็ได้ครับขี้ไก่ใส่ก็ได้ครับก็กบ แล้วก็รดน้ำ
อ๋อ
แล้วก็ปลูกเลยครับ ก่อนจะปลูกเม็ดมะถั่วนะครับ ก็หมักน้ำไว้ก่อน
ถั่วทำ
แช่น้ำไว้ได้คืนหนึ่งก่อนครับ ค่อยเอามาปลูกมันจะงอกไวครับ
คุณลุงครับทำไมไม่มีศัตรูพืชเลยครับ
ไม่มีครับ
พืชเพลี้ยอะไรไม่เกิดเลยนะครับ
ไม่เกิดครับเพราะว่า มันเป็นอันสารต่อต้านของมันเอง
โอ้
ถ้าไปใช้ปุ๋ยเคมีนี่มันจะ ถ้ามันแห้งหรือยังไงนี่ มันจะเกิดเพลี้ยครับ ถ้าปุ๋ย
ยาวขนาดไหนคุณลุง
ยาของมันนี่ของผมนี่ครับยาประมาณ80 เซนครับนี่ครับ
โอ้80 เซน
ครับความยาวมัน80 เซนครับนี่
เอาไปรับประทานแล้วหรือยังเลยคุณลุง
เอาไปตำนะครับรับประทานนะครับ เอาไปต
รสชาติเป็นยังไงครับ
ำรสชาติมันจะหวานครับ
อ๋อแบบธรรมชาติเนาะ
ครับ
คุณลุงจะพาไปดูอะไรอีกครับ
พามาดูอันฟักทองครับ
ฟักทองอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ
นี่ฟักทองผมปลูกไว้แค่3 ต้นครับนี่
3 ต้น
3 เมตรครับ วันนี้ทีนี้มันจะออกมา9 ลูกครับนั่นลูกของมันครับ
กำลังโต
กำลังโตครับ ต้องปลูกมาก พอมันหมดรุ่นมันก็ปลูกต่อไปเรื่อยๆครับ มันจะ
แบบสลับกระปลูกเลยนะครับคุณลุง
ครับ
สับ
เราไม่ต้องไปซื้อเขาครับ เก็บกินตลอดครับนี่ผมพามาดูอัน เดี๋ยวผมจะพามาดูพริกครับ
ดูพริก
นี่พริกครับ พริกนี่เพิ่งได้ไม่ถึงเดือนครับนี่
โอ้ไม่ถึงเดือน
ครับผม
80 เซนแล้ว
มีพริกมี มะเขือ แล้วก็มีแตงครับ
แตง
แตงผมก็ไม่ปลูกมากครับปลูกแค่ที
แตงกวา 1 2 3 4
ปลูกแค่5-6 ต้นก็พอครับ เพราะว่า
แค่นี้ก็ พอรับประทาน
ครับพอมันจะหมดรุ่นเราก็ปลูกใหม่เสริมเลยครับ
สับ เปลี่ยนหมุนเวียนเลยเนาะคุณลุงเนาะ
ครับผมเราจะกินตลอดก็ไม่ต้องไปซื้อเขาพริกเราก็มี
มี ดอกไม้ก็มี
นี่ดอกไม้นี่ รักธรรมชาติถ้าเรา รักมันนะมันก็รักเราครับ ที่ว่าปลูกนี่มันจะสวยงาม
มัน สวยงามแล้วก็กำจัดศัตรูพืชด้วยประเภทเขาไม่ชอบเนาะ
ครับ ครับนี่คือดอกดาวเรืองครับ
ดอกดาวเรืองเนาะ
เราจะตัดไปบูชาพระก็ได้ครับ
เห็นไหมเห็นไหมมะเขือครับกำลังออกช่อดอกครับ คุณลุงครับ มีเยอะแยะเลยแต่วันนี้นะครับคุณลุงขอฝากนะครับ ให้ติดตามเนาะดูผลงาน
ขอฝากให้ ลูกหลาน ปลูกให้ครบครับพริก
พริกมะเขือแตง
มะเขือแตง ถั่ว ตะไคร้ใบมะอันตะไคร้แล้วก็ ไอ้ตะเภาครับ
ครับ
เราไม่ต้องไปซื้อเขา ปลูกถ้าเราไม่มีที่มากเราก็ปลูกในบริเวณบ้านเราเนี่ยครับ
บริเวณบ้านเราหน้าบ้านเล็กๆทำได้เนาะคุณลุงเนาะ
ครับครับผม
วันนี้คุณลุงมาให้สาระน่ารู้นะครับขั้นตอนการหมักดินนะครับและก็ปุ๋ยธรรมชาติด้วยนะครับ
ปุ๋ยธรรมชาตินี่ใบไม้
ครับ
ช่วงนี้ใบไม้มันกำลังร่วงครับ
ครับ
เรา ไม่ต้องไปกวดเผาทิ้งครับกวดรวมกันใส่กระสอบไว้แล้วเอามาหมักอย่างนี้ครับ พอมันโดนชื้นนะครับมันจะละลายของมันเองเป็นปุ๋ยหมักของมันเองครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเยี่ยวนะครับพูดภาษาบ้านเราเยี่ยวนะครับ กี่วันครับรถครับ
มัน ก็ประมาณ
1 อาทิตย์ไหม
1 อาทิตย์ลดครั้งหนึ่ง
ครับ แบบว่าหนึ่งขันแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็
ก็เยี่ยวครั้งหนึ่งนะครับเยี่ยวครั้งหนึ่งแล้วก็เติมน้ำหนึ่ง
ครับ
เติมเยอะๆเลยน้ำครับมัน
ใส่น้ำนะครับใส่น้ำ5เนาะครับ
ครับผม
ใส่น้ำ5แล้วก็ น้ำเยี่ยวปัสสาวะนะครับปัสสาวะ1นะครับ ก็ให้รดราดได้เลยนะครับที่ใบได้ไหมครับคุณลุง
ใบไม่ต้องครับ
รดที่โคนเลย
ที่โคนอย่างเดียวครับถ้าใบมันนั่น
ครับ แล้วก็วัชพืชไม่เกิดนะครับคุณลุงครับ
ครับเพียไม่มี พวกแมลงมาไม่มากวนครับ
วันนี้ครับคุณ ลุงให้สาระน่ารู้มากมายนะครับ
เราไม่ต้องไปซื้อเขาเราปลูกกินได้
ครับ
ถ้าเลิกจากงานมาถ้าเรามารดผักมันก็มีกำลังใจ ชื่นบานแล้วก็มีดอกไม้ชื่นชม มันจะเป็นกำลังใจของเราเองครับ
วันนี้นะครับคุณลุงมาให้สาระน่ารู้มากมายนะครับ วันนี้กับคุณลุงก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคุณลุงขอฝากช่องด้วยนะครับวันนี้ก็ลานะครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับ